สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้คนทั่วโลกเลยนะคะ มาเจอกับมิสแกรนด์ค่ะ หรือว่าครูนกเสกสร้างความสุขได้กฎจักรวาลเนาะ อายุยืนหมื่นหมื่นหมื่นปี ขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย สวัสดีคุณอารี คุณเอเอพูดผิด <laughs> อ่านชื่อผิด คุณเอเอสวัสดีค่ะ เจ้าหญิงทิพย์สวัสดีค่ะ สวัสดีกัมพูเดียค่ะ สวัสดีเมียนมาค่ะ <laughs> สบายดีสปปลาวค่ะ สวัสดีกัมพูเดียนะคะ ปีตลอดไป มาเจอกับครูน้อยอีกแล้วปีนี้ปีของเราเพียงเข้าในทุกประตูทั้งรวยรัดรู้โยโหดูดี ปีนี้ปีใหม่ ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้ สวัสดีสวีเดนนะคะ สวัสดีนอร์เวย์ด้วย ฮัลโหลนะคะ ฮัลโหลสวีเดน คือคุณนกมี เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับทั่วโลกจริงๆนะคะ <laughs> นะคะซออเมริกานะคะ สวีเดน เยอรมนี ฝรั่งเศส โอมาน <laughs> ดูไบ มีทั่วโลกเลยจริงๆนะคะ ขอบคุณ สวัสดีพี่ทอนค่ะ นะคะ มหาเศรษฐีหมื่นล้าน พี่ทอนขอบคุณค่ะ เจ้าหญิงทิพย์คลื่นแห่งความโชคดีขอบคุณค่ะ แชร์ยี่สิบกลุ่มแล้วครูขอบคุณค่ะ วันนี้มาแบบสบายๆนะคะใส่ชุดแบบสบายๆอากาศเข้ากับอากาศเมืองไทยเนาะค่อนข้างจะ hot very hot นิดนึงคุณนกไปประกวดหรือเปล่าครับเนี่ย เจ้าหญิงทิพย์คือแบบเพิ่งลงจากเวทีประกวดมานะคะติดหนึ่งในสิบพอดีเลยนะคะมิสแกรนด์นะคะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะ ไปประกวดมาเมื่อคืนนี้นะคะก็แบบเพิ่งลงเครื่องก็เลยมานี่ค่ะเพิ่งติดภารกิจประกวดนะคะ Miss Grand International นี้หัวใจ จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยตื่นเต้น วันนี้คุณนกมีคีย์พิเศษจะแบ่งปันนะคะทำอย่างไรให้จักรวาลติดหนี้เรา มีคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ปีนี้ปีของเราเพียงเข้าในทุกประตูสักครู่หนึ่งได้ไหมเหมือนขอเคลียร์อารมณ์แป๊บหนึ่งจักรวาลชอบความสุขนี่ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้หยิบจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว จักรวาลแห่งนี้เป็นเป็นจักรวาลที่เสพความสุขเป็นอาหารเรามีหน้าที่ให้อาหารจักรวาลป้อนอาหารจักรวาลลูกให้ความสุขคุณนกเป็นคนหนึ่งนะคะเป็นลูกศิษย์ครูสิตานะคะเป็น ดี เอ็น เอ ครูเอย่านะคะคุณนกเนี่ยได้ลงเรียนคอร์สกับครูสิตาคอร์สหนึ่งที่ได้เรียนคือให้จักรวาลทำงานให้ค่ะแล้วคุณนกก็เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆค่ะ ปีเข้าในทุกประตูทั้งรวยรัดรู้ โหดูดี ปีนี้ปีใหม่ ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้หยิบจับอะไรก็ดีตัวเจ๋งก็เจ้า ไม่ท้อแล้วฉันต้องรวย เราต้องเคลียร์อารมณ์ เคลียร์อารมณ์ คุณรู้ไหมว่า อารมณ์เนี่ยมันต่อตรงกับจักรวาล วันนี้คุณไม่ต้องเช็คที่ความคิด คุณไม่ต้องเช็คที่ไหน คุณเช็คที่อารมณ์เลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากให้จักรวาลทำงานให้แบบง่ายๆสบายๆ ฟังคลิปนี้นะคะ แชร์คนละแชร์ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ แชร์เพื่อช่วยคน สวัสดีค่ะนะคะ มาเจอกับครูนกรวยแสนล้านนี่ค่ะ หรือมิสแกรนด์ที่หน้าเพจครูนกเสกสร้างความสุขด้วยกฎจักรวาล คนดีคนนี้ <laughs> ที่นี่ค่ะ เพจดีเพจดังมากนะคะครูนกนะคะ อดีตพยาบาลนี่ค่ะ อดีตพยาบาลนะคะทำงานมาสิบปีค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพมาสิบปีนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำงานพยาบาลแล้วนะคะ ได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำเรียบร้อยแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ โควิดมารอบแรกที่ฉันลาออกจากงานประจำเลยค่ะ พ่อมองเห็นอนาคตว่างานประจำนะคะ มันไม่สามารถที่จะทำให้เรามีร้อยล้านได้ และเป็นมันมันไม่สามารถที่จะทำให้เราแบบรวยเป็นเศรษฐีได้โอเคเนาะแล้วคุณนกก็ มองเห็นโอกาสนะคะกับธุรกิจออนไลน์เฮ้ยปรากฏว่าธุรกิจออนไลน์ปังมากนะคะคุณนกก็มาจับธุรกิจ ที เอส ดับเบิลยู กับครูสิตาอาทิตย์เดียวคุณนกจับกำไรหลักแสนค่ะ จากการที่คุณนกเปิดรับนะคะเปิดรับทุกช่องทางเลยคุณนกเอาคลิปลง YouTube นะคะลง YouTube ไลฟ์เพจนะคะใน TikTok คุณนกได้ทีมงานจาก YouTube มาเกือบยี่สิบกว่าคนทั้งตัวแทน small ทั้งตัวแทนซูเปอร์ วี ไอ พี ทุกคนมาพร้อมเปิดบิลซูเปอร์หมดเลยเพราะทุกคนล้วนแล้วแต่ดูคลิปครูสิตามาแล้วทั้งนั้นค่ะคลิปคุณนกได้โด่งดังออกไปทั่วโลกค่ะคนดูหลักหมื่นหลักแสนค่ะเป็นคลิปของครูสิตาที่คุณนกได้อธิษฐานจิตเอาลง YouTube เพื่อช่วยคน ต้องขอบคุณตัวเองที่มีการอธิษฐานจิตที่ยอดเยี่ยมเพื่อช่วยเหลือผู้คน พวกคุณรู้ไหมว่าทำไมจักรวาลถึงทำงานให้กับครูนกคะเพราะครูนกปล่อยคลื่นช่วยคน โอ้ยขี่แผงค่ะถ้าคุณอยากให้จักรวาลทำงานให้คุณต้องปล่อยคลื่นช่วยเหลือผู้คนคุณต้องปล่อยคลื่นช่วยเหลือผู้คนเก็ตไหมคะเพราะหัวใจของจักรวาลแห่งนี้คือการให้ค่ะคุณต้องให้ก่อนคุณถึงจะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมค่ะเมื่อย้อนกลับไปสามปีที่แล้วคุณนกเพิ่งรู้กฎจักรวาลค่ะตอนนั้นยังทำงานประจำเป็นพยาบาลค่ะคุณนกมีหัวโขนนะคะในอดีตคุณนกมีหัวโขนเข้าใจคำว่าหัวโขนไหมพยาบาลมีหัวโขนมีชฎามีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะจะมาเต้นแรงเต้นกาไม่ได้ค่ะเพราะที่ฉันทำงานเกี่ยวกับคนไข้เกี่ยวกับทำงานที่แบบว่ามันต้องแบบว่า ศักดิ์ศรีเข้าใจไหมคะมันมันจะมาเละล้อเล่นไม่ได้แต่ดิฉัน ยอมค่ะที่จะวางหัวโขนลงยอมที่จะวางชฎาลงแล้วเริ่มต้นการสร้างชีวิตใหม่คุณนกให้ตัวเองเป็นเด็กห้าขวบอีกครั้งหนึ่งให้ตัวเองเป็นเด็กห้าขวบอีกครั้งหนึ่งกับการเรียนรู้กับครูสิตาค่ะคุณนกเลือกครูสิตาเป็นไอดอลค่ะเพราะครูสิตาสำสำเร็จโคตรเร็วนะภายในเจ็ดเดือนนะขึ้นร้อยล้านจากที่ไม่มีทุนจากคนที่ติดลบสิบล้านใช้หนี้หมดภายในสามเดือน ถามว่าในอดีตคุณนกนะคะ คุณนกมีความเครียดไหมมีเพราะงานประจำเพราะอาชีพพยาบาลมันเครียดกับคนไข้เครียดกับเอกสารเครียดกับเพื่อนร่วมงานร่วมงานด้วยกันมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้โทษใครค่ะแต่คุณนกยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะคุณนกเปลี่ยนความคิดก่อนอันดับแรกพอเอาตัวเองไปเรียนกับครูสิตาเรียนกับคนสำเร็จคุณนกเรียนกับคนสำเร็จมันทำให้นกเปลี่ยนชีวิตนะคะมันเริ่มต้นจากเปลี่ยนวิธีคิดก่อนคุณนกเริ่มให้มุมมองกับความคิดใหม่เริ่มมองใหม่อะเริ่มแต่ก่อนไม่มีความสุขในการไปทำงานเข้าใจไหมเราเครียดเราเราบ่นเราไม่มีความสุขเราไม่ happy พอคุณนกเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนแนวความคิดค่ะทำให้นกได้ขอบคุณงานประจำขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอบคุณอาชีพขอบคุณโต๊ะทำงานของฉันขอบคุณเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ของฉันมันทำให้นกมีความสุขมากขึ้นจากแต่ก่อนไม่เคยขอบคุณเลยค่ะมันเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนความคิดนกใหม่หมดเลยจากการที่นกอนุญาตเองเรียนรู้กับครูซึ่งมันเป็นกฎระดับโลกอยู่แล้วค่ะนกไม่พอค่ะนกก็เรียนหนังสือ อ่านซื้อหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมอ่านหนังสือ The Secret อ่านหนังสือของคนระดับโลกอ่านหนังสือแนวความคิดเข้าใจไหมแล้วนกก็ไปเรียนกับคนที่เขาสำเร็จนะคะปรากฏว่าเฮ้ยมันนี่คือนี่มันคือกฎระดับโลกนี่มันคือทางลัดนี่หว่าแม่งกูโชคดี จากนั้นนกนะคะเสียเงินไปเรียนกับครูสิตาไปเรียนสดนะคะที่สมุทรปราการเข้าคอร์สนะคะมากกว่า โอ้โหมากกว่ายี่สิบคอร์สก็ว่าได้นะคะเรียนคอร์สที่เรียนสดคอร์สแคมป์สัมมนาไปเรียนค่ะ คุณนกทั้งเรียนทั้งทำทำงานประจำด้วยค่ะงานประจำคุณนกไม่เคยไม่เคยทำพลาดอะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำงานที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดนะคะและทำออนไลน์ตอนที่หลังจากที่เลิกงานทำแล้วอะเลิกเลิกเลิกงานประจำแล้วอะสี่โมงห้าโมงคุณนกก็มาไลฟ์สดขายของค่ะไลฟ์สดแบ่งปันเรื่องราวดีๆห้าทุ่มนอนค่ะ ทำทุกวันทุกวันช่วงเที่ยงไม่ไปกินข้าวกับเพื่อนค่ะช่วงเที่ยงก็ออกมาไลฟ์สดแบ่งปันให้กับผู้คนจากเนื้อหาที่นกได้ลงเรียนเนื้อหาที่นกได้ไปเรียนกับคอกับครูมันตื่นรู้คุณรู้ไหมยิ่งเราออกมาให้ออกมาให้ออกมาแบ่งปันนกก็ยิ่งเก่งเก่งเก่งขึ้นการที่ให้จักรวาลติดหนี้นกค่ะคือนกเนี่ยออกมาช่วยคนนกออกมาแบ่งปันไปย้อนคลิปใน YouTube ได้เลยนะนกสอนนกออกมาเป็นครูขึ้นมาเป็นครูอ่ะกฎจักรวาลสถาปนาตัวเองเลยค่ะเพราะอยากจะแบ่งปันเพราะนกได้ล่วงรู้ความลับนี้ พอได้รู้ความลับนี้ครูบอกว่าไม่จำเป็นที่เราต้องสำเร็จก่อนไม่จำเป็นที่เราต้องมีร้อยล้านก่อนไม่จำเป็นที่เราต้องมีบ้านร้อยหลังละสิบล้านยี่สิบล้านก่อนซึ่งเราออกมาให้ก่อนนะลูกนกตื่นรู้คำนี้เฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องรอให้เราสำเร็จก่อนแล้วเราค่อยทำเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนฉะนั้นกฎจักรวาลกฎแห่งความลับนี้ มันคือทางลัดใช่ค่ะได้ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีนกนะคะเปลี่ยนแนวความคิดใหม่เอาความรู้สึกของตัวเองไปอยู่ที่เป้าหมายสวมการเป็นว่านกได้รับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ พอนกสวมการเป็นปุ๊บนกไม่เขินค่ะไม่อายค่ะกล้าพูดได้เต็มปากว่าฉันคือคนสำเร็จและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะคุณรู้ไหมแรกๆคุณนกฝึกค่ะไม่เชื่อเหมือนกันเพราะเราเป็นคนที่มีเหตุผลมีตรรกะเหมือนกันนกเป็นคนที่คิดเยอะมาก่อนนะคะนกใช้คีย์ครูสิตาคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆค่ะคุณนกก็วางเหตุผลลงไว้วางหัวโขนวางชฎาไว้ค่ะแล้วมาสวมกันเป็นเป็นเด็กห้าขวบเรียนรู้ใหม่หมดเลยค่ะแล้ว ครูบอกว่าให้สวมการเป็นไปเลยลูกเราได้รับมาแล้วเราได้รับมาแล้วรับเป็นมาแล้ว และออกมาให้เลย ให้ก่อนจึงได้นี่คือการทำให้จักรวาลติดหนี้ค่ะ นกออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนออกมาแบ่งปันคลิปที่นกได้เรียนรู้ที่นกได้ตื่นรู้ยิ่งเราตื่นรู้แล้วเราออกมาทำมันยิ่งจดจำมันยิ่งจำมันยิ่งเก็ตมันยิ่งมันยิ่งแบบว่าแตกหน่อความคิดแตกหน่อความรู้เข้าใจไหมคะหลายคนเรียนเรียนแต่ไม่ทำมันยิ่งจะ มันมันยิ่งจะหายไปอ่ะความรู้อ่ะความรู้มันหายไปนะมันลืมอ่ะเข้าใจไหมนกเป็นคนที่ทำทันทีอ่ะนกเรียนปุ๊บนกสอนเลยเรียนปุ๊บนกไลฟ์สดแบ่งปันเลยนกไลฟ์สดในช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำงานประจำนะเสาร์อาทิตย์นกไลฟ์ค่ะสองช่องสามช่องทำทำทำเยอะมากไปย้อนดูคลิปค่ะใครที่ติดตามนกมาสองปีก่อนจะรู้ว่านกไลฟ์ตลอดเลยแต่งตัวบ้าๆบอๆใส่วิกแต่งตัว คือสวมการเป็นว่าฉันคืออายุน้อยร้อยล้านเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งๆที่ยังทำงานประจำอยู่สวมการเป็นว่าฉันมี passive แล้วมี passive income มีอิสรภาพทางการเงินทางเวลาเรียบร้อยแล้วอะสวมการเป็นเลยและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนกปล่อยคลื่นความถี่ปล่อยคลื่นความมั่งคั่งเหลือเฟือไม่เคยปล่อยคลื่นขัดแย้งเลยค่ะ ทำไมนกถึงเปลี่ยนชีวิตได้อะพอนกลงมือทำค่ะเจอปัญหาแล้วเจออุปสรรคเราแค่รับรู้ได้ว่าเฮ้ยนั่นแหละจักรวาลกำลังจะพาฉันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอในวันที่นกเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อนไม่คบคือคือไปขายของให้เพื่อนไม่ได้เลยเพื่อนไม่มีใครซื้อด้วยเลยเพื่อนที่ทำงานก็แบบไม่ค่อยจะคบไม่ค่อยจะคุยด้วยค่ะครอบครัวก็ไม่เห็นด้วยค่ะแต่นกไม่สนใจค่ะยิ้มร่าเริงเบิกบานอย่างเดียวอะทุกคนก็หาว่าเราบ้าแต่นกค่ะรู้ว่าเฮ้ยนี่มันคือคลื่นมันคือสิ่งที่จักรวาลจะพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้วนกก็ได้กัลยาณมิตรใหม่ทั้งหมดคนที่ไม่ใช่ก็ออกจากชีวิตนกไปค่ะแล้วนกก็เจอแต่คนดีๆเจอแต่คนที่นกมีความคิดแนวเดียวกันนะเจอแต่มหาเศรษฐีเจอแต่คนสำเร็จและนกก็เลือกคบคนด้วยค่ะมันไม่เกี่ยวอะไรเพื่อนเยอะไม่เกี่ยวเลยเพื่อนน้อยก็ไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ตัวเราเป็นคนที่เลือกคบเพื่อน นกให้จักรวาลทำงานให้โดยการปล่อยคลื่นช่วยคนจำไว้ค่ะ วันนี้นะคะ นกกล้าบอกเลยว่าเฮ้ยชีวิตนกเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะมาก การเงินความรักสุขภาพความสุขนะสุขภาพเนี่ยดีมากเลยกล้าบอกเลยว่าฉันสุขภาพดีมาก <laughs> หุ่นดีมากนะคะมีความสุขมาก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 จริงๆเหมือนที่ไม่เคยมีมาก่อนน่ะการเงินเหรอคะโอ้โหเงินไม่รู้มาจากไหนอ่ะมันเข้ามาหานกทุกทิศทุกทางเลยอ่ะ พอนกปล่อยคลื่นช่วยคน เก็ตไหมนกปล่อยคลื่นช่วยคนอ่ะนกทำธุรกิจออนไลน์อ่ะคนมันเยอะแยะมากอ่ะนกไม่รู้จักขายค่ะเขาทักมาเป็นตัวแทนทักมาซื้อสินค้าทักมาซื้อของอ่ะ มันนี่มันเกิดเรื่องจริงบางทีเฮ้ยเป็นปาฏิหาริย์อ่ะใครก็ไม่รู้ค่ะจากสิงคโปร์ค่ะเป็นคนพม่าอยู่สิงคโปร์ทักเข้ามาเปิดซูเปอร์ วี ไอ พี กับนก เห็นไหม มันมหัศจรรย์คนที่อยู่อ่า อยู่เชียงรายเป็นคนเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนพม่าหรือเปล่าไม่รู้เออเป็นคนคนเหนือน่ะนะเขาดูคลิปนกทาง YouTube ค่ะเขาไม่เล่น Facebook ค่ะแต่เขาดูทาง YouTube เขาทักมาเปิดเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี เขาว่าเขาดูตลอดเลยแล้วก็อยากร่วมธุรกิจด้วยค่ะแล้วนกก็ได้ตัวแทนได้ทีมงานง่ายๆสบายๆนั่นเกิดจากการที่จักรวาลสนับสนุนนก เพราะนกปล่อยคลื่นเหลือเฟือค่ะปล่อยคลื่นช่วยคนนกไม่เคยสงสัยเลยแม้แต่นิดเดียวว่าทำไมฉันยังไม่ได้ทำไมฉันยังขายไม่ได้ทำไมไม่เคยใช้ว่าคำว่าทำไม เก็ตไหมมีแต่ใช้คำว่าทำอย่างไรฉันถึงจะพิชิตได้ทำอย่างไรฉันถึงจะปิดทิปได้ใช้คำนี้มันจะทำให้เราแบบว่าเปิดโลกกว้างไม่เคยใช้คำว่าทำไมเพราะมันคือการปล่อยคลื่นไม่เชื่อใจเมื่อไหร่ที่เราปล่อยคลื่นไม่เชื่อใจจักรวาลยกเลิกไงถามว่านกทำนกมีเป้าหมายไหมมีค่ะนกเป็นคนที่วางเป้าหมายแล้วได้ทุกอย่างทุกอย่างตอนที่นกทำงานประจำนกวางเป้าเลยว่าฉันจะลาออกภายในภายในหกเดือนเนี้ยภายในหกเดือนเนี้ยแล้วนกก็ทำได้จริงๆนกก็ทำมันได้จริงๆอ่ะฉันปรารถนาที่จะมีชีวิตใหม่ปรารถนาที่จะมีชีวิตแบบเนี้ยรู้ไหมว่าภาพมันเกิดขึ้นสองครั้ง ตอนนั้นนกมีแฟนนะคะเป็นพ่อของลูกแล้วนกปรารถนาที่จะอยากจะมีความรักดีๆอ่ะความรักที่ฉันแบบปรารถนาที่แบบอยู่แล้วมีความสุขและสบายใจง่ายๆสบายๆนกก็มองเห็นภาพล่วงหน้าค่ะเห็นภาพความสุขล่วงหน้าและมันก็เกิดขึ้นจริงจักรวาลก็ส่งคนมาสนับสนุนนกค่ะ นกได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลคำว่าจักรวาลคือพระเจ้าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือผู้คนที่อยู่รอบตัวเราหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือทุกอย่างเลยเขาเรียกว่าจักรวาล อันนี้คือคำนิยามคุณต้องเข้าใจคำว่าจักรวาลคืออะไรก่อน คุณต้องเข้าใจคำนิยามนี้ก่อนเราไม่เราไม่ได้พูดแบบให้มันตลกเราไม่ได้พูดมาแบบมั่วๆนะคำว่าจักรวาลในนิยามของคุณนะคืออะไรคุณต้องรู้ก่อนสำหรับนกแล้วจักรวาลในนิยามของนกคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะคือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นพระเจ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นศาสนาก็ได้ที่เราเคารพนับถือ เออนกให้จักรวาลติดหนี้เยอะมากค่ะออกมาให้ออกมาให้ออกมาให้ให้ความสุขให้ความรู้ เนี่ยแหละคุณนกแชร์คลิปครูสิตาทำทำคลิปทำรีวิวให้สินค้าดีๆให้กับผู้คนมันคือการให้นะ เอาสินค้ามารีวิวสินค้ามีอะไรบ้างกินออกสื่อกาแฟอย่างเงี้ยคุณนกก็รู้ว่ากาแฟของเราอะค่ะปลอดภัย ไม่มีสารเจือปนซึ่งกาแฟทั่วๆไปเราไม่รู้คุณนกเคยเป็นพยาบาลมาก่อนเห็นคนไข้กินกาแฟแล้วเสียชีวิตคุณนกเลยบอกว่าเฮ้ยฉันจะช่วยคนฉันมีสินค้าที่จะออกมาช่วยคนเห็นไหมมันก็คือการให้ ให้สินค้าให้ความรู้ให้รอยยิ้มให้ความสุขกับผู้คนมันก็คือการให้ ยิ่งรู้วันนี้ TikTok ใช่ไหมนกทำคลิปนะสอนใน TikTok ค่ะแค่หนึ่งนาทีรู้ว่าเฮ้ยทุกคนทุกวันนี้ขี้เกียจอ่านหนังสือคนทุกวันนี้ไม่ดูคลิปนาน นกก็พัฒนาตัวเองนะคะไม่ได้อยู่นิ่งนะพัฒนาตัวเองตลอดโลกมันเปลี่ยนไปอ๋อคนไม่ค่อยชอบดูไลฟ์สดถ้าไม่ปังจริงถ้าไม่ดังเหมือนพิมรี่พายหรือไม่ดังแบบดังมากๆอะระดับประเทศเขาไม่ค่อยดูนานหรอกเขาจะดูแค่หนึ่งนาทีอ๋อคนคนไทยสมาธิสั้น ทำคลิปหนึ่งนาทีเหมือน TikTok ก็รวบรวมความรู้ค่ะสอนใน TikTok คนดูเป็น แสนอะคลิปเดียวคนดูเป็นแสนติดแฮชแท็ก คือมันทำให้จักรวาลติดหนี้นกเยอะมากและนกก็อนุโมทนาบุญกับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับทุกอย่างแบ่งบุญให้กับจักรวาลรู้ไหมทุกครั้งที่ออกมาแบ่งปันคลิปมาค่ะดีๆความรู้หรือประสบการณ์คุณนกอธิษฐานจิตช่วยคนขอให้คนที่เจอฉันเนี่ยโชคดีขอให้คนที่เจอฉันเนี่ย นะได้ฟังที่ฉันแบ่งปันเนี่ยตื่นรู้ ไม่การให้ในครั้งนี้ค่ะทุกๆครั้งไม่เคยปรารถนาว่าใครจะเอาของมาให้เลยไม่เคย ไม่เคยปรารถนาอะไรที่จะได้รับกับเข้าใจไหมให้โดยให้โดยแบบไม่ได้หวังผลตอบแทนให้ที่บริสุทธิ์อะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเธอฟังฉันแล้วเธอต้องซื้อสินค้ากับฉันไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นให้ก็คือให้ให้ที่บริสุทธิ์ค่ะ นอกนั้นจักรวาลจะเป็นคนเสกให้นกเอง นกเป็นคนที่ ให้พลังกับตัวเองเยอะมากนะให้พลังกับตัวเองเชื่อว่าฉันคือพระเจ้าในร่างมนุษย์ ฉันมีของวิเศษในตัวเองคืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่นกพูดกับตัวเองแบบนี้ค่ะใครจะบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ นะคะพอคุณนกเชื่อมั่นในตัวเองอะแล้วก็ศรัทธาในตัวเองมันทำให้นกทำอะไรก็มีพลังทำอะไรก็ปังทำอะไรก็ มั่งคั่งอะผู้คนก็สนับสนุนไปหมดเลยมันต้องเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นอะเชื่อมั่นในตัวเองอะเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำรักในสิ่งที่ทำอะนะคะ แล้วจักรวาลจะสนับสนุนเราทุกอย่างเลยค่ะปล่อยคลื่นช่วยคนปล่อยคลื่นความมั่งคั่งเหลือเฟือ และที่สำคัญนะคะคุณต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ไม่ใช่ควบคุมความคิดนะควบคุมอารมณ์ จับอารมณ์ตัวเองให้ได้เฮ้ยวันนี้กูรู้สึกอะไรวะ หรือวันนี้กูรู้สึกคิดถึงนี่วะวันนี้กูรู้สึกเครียดคุณต้องจับให้ได้แล้วคุณก็รีบ shake a body shake ก็คือเปลี่ยน change change คุณต้องรีบสับสวิตช์มัน เก็ตไหมคะ คุณต้องรีบสับสวิตช์มันทุกคนมีอารมณ์หมดนกก็มีค่ะ โกรธงอนกับแฟนค่ะ รู้ตัวเองเริ่มก็รีบจับอารมณ์ได้แล้วก็รีบสับสวิตช์โอ๊ยวันนี้ฉันโชคดีสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันรู้เลยว่า ปัญหาและอุปสรรคเข้ามาแสดงว่าฉันจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่และมันก็เป็นจริงๆนกไม่เคยสงสัย ในตัวเองเลยว่าทำไมบางคนสงสัยอย่าลืมนะคะคุณจะตกหลุมจักรวาลเมื่อคุณสงสัยทำไมฉันยังไม่ไม่มีผลลัพธ์วะทำไมกูยังดึงดูดไม่ได้วะทำไมกู กูเครียดทำไมนู่นนี่นั่นคุณกำลังจะตกหลุมจักรวาลอย่าสงสัยอย่าปล่อยคลื่นสงสัยคุณต้องเบาสบายจำไว้ค่ะเมื่อไหร่ที่คุณเบาสบาย มันจะเป็นอารมณ์ที่คุณต่อตรงกับจักรวาลได้อะ เบาสบายไม่หนักแต่เมื่อไหร่ที่คุณเครียด คุณเครียดคุณซีเรียสคุณจริงจังแบบคุณกำลังนะไปคนละทางอะค่ะ <laughs> ไปคนละทาง เชื่อไหมตั้งแต่นกเรียนรู้กฎจักรวาลมานกไม่เคยทำงานหนัก นี่เรื่องจริงค่ะเอามาแบ่งปันเลยนกไม่เคยทำงานหนักเลยค่ะ จนแฟนบอกว่านะแฟนที่อยู่เขาว่า เขาไม่เห็นตัวเองทำอะไรเลยอะเอา <laughs> แต่นกดึงดูดได้นกมีผลลัพธ์ นกให้จักรวาลทำงานให้ก็นกช่วยคนค่ะ นกทำงานนิดเดียวแต่ผลลัพธ์มันเยอะนกออกมาช่วยคนนกทำในสิ่งที่ มันยิ่งใหญ่อะมันง่ายๆสบายๆแต่คนธรรมดาเขาจะทำงานหนักๆเขาเขาจะต้องแบบต้องแบบต้องทำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบว่ามีเป็นรูปเป็นเป็นรูปลักษณ์เออเป็นแบบว่าอะไรนะรูปธรรมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม แต่นกให้จักรวาลทำงานให้หมดเลยค่ะแค่นกคิดน่ะนกปรารถนานกได้หมดรู้ไหมนกทำยังไงนกนะแค่ปล่อยคลื่นความปรารถนาออกไปนกมีสมุดอยู่เล่มนึงค่ะแล้วก็เขียนไป เขียนนกเขียนขอบคุณ Super วี ไอ พี นะขอบคุณสินค้าขอบคุณออเดอร์ขอบคุณเงิน Dear Universe นะวันนี้ฉันปรารถนาเงินเท่านี้ ขอบคุณนะคะจักรวาลที่รักฉันได้รับเรียบร้อยแล้วก็นั่งเขียนสมุดเสกสมุดสั่งงานจักรวาล เขียนเสร็จแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางสบายสบายนี่คือการทำงานให้นักจักรวาลทำงานให้ทุกอย่างจักรวาลทำงานให้นกหมดเลยค่ะ ผู้คนก็มีก็มีผู้คนมาสนับสนุน อ่าจักรวาล นกก็มีหน้าที่ทำหน้าที่ของนกอะออกมาช่วยคนนั่งสมาธิสวดมนต์ ทำคลิปแชร์คลิปครูเข้าไปเรียนเข้าไปเรียนคอร์สเข้าไปเรียนกับครูสิตาพัฒนาตนเอง ให้ เออปล่อยคลื่นความปรารถนาดีมีความสุขละลิกละลีเบิกบานอยู่ในคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งเนี่ยคืองานของนกค่ะงานช่วยคน การช่วยคนเห็นไหมสังเกตไหมว่าทำไมครูสิตาหรือว่าคนระดับโลกอ่ะเขาถึงออกมาไลฟ์เขาถึงออกมาช่วยคนเพราะเขารู้ความลับนี้ไงยิ่งให้มันก็ยิ่งได้ ยิ่งให้พลังมันก็ยิ่งเยอะพลังยิ่งให้พลังมันก็ยิ่งมหาศาล พลังที่ไม่มีวันหมดคือพลังแห่งการให้ทำไมทุกๆศาสดาถึงให้ ทำไมพระพุทธองค์ถึงให้ ให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนให้ที่บริสุทธิ์จริงๆค่ะคุณนกต้องขอบคุณกฎจักรวาลมากๆเลยที่ทำให้นกได้ได้เข้าใจพลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันเริ่มต้นจากตัวเราอ่ะคุณนกเริ่มต้นจากการให้ตัวเองก่อนให้ตัวเองเนี่ยได้มีความสุขก่อนให้ตัวเองได้กินอิ่มนอนหลับอย่างเพียงพอก่อน ให้ตัวเอง ได้แฮปปี้มีความสุขได้ในได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาก่อนพอนกให้ตัวเองแล้วนกก็แบ่งแผ่แบ่งปันให้กับคนรอบข้างและผู้คนทั่วโลกค่ะนกไม่เคย worry ว่าเฮ้ยใครจะดูใครจะดูฉันไม่ดูฉัน มันไม่มันนกไม่ worry อ่ะมัน มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> เราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยลูกกระตาคนดูเท่านี้ไม่ ให้ก็คือให้ให้ก็คือให้ เก็ตไหมคะคุณจะเข้าใจหัวใจที่แท้จริงอะว่าจิตของผู้ให้อะมันยิ่งใหญ่เพียงใดและคุณจะกลายเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะซึ่งตอนนี้นกก็ได้รับมากมายจริงๆที่จักรวาลให้นกค่ะให้ชีวิตใหม่ให้ความสุขให้สุขภาพให้ความรักที่ยิ่งใหญ่ให้บ้านให้รถให้เงิน ให้การแบ่งปันที่ยอดเยี่ยมจักรวาลให้นกแบบไม่มีสิ้นสุดอะ ไม่มีสิ้นสุดนกปรารถนาเงินร้อยล้าน บอกจักรวาลว่าเฮ้ย ปีนี้ฉันตัดฉันตัดสินใจมีร้อยล้านนะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเราไม่ได้กำหนดว่าเมื่อไหร่ไม่เคยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมฉันยังไม่ได้สักทีวะ ก็ในความรู้สึกคือได้รับแล้วอ่ะได้มันแล้วอ่ะตอนนี้ก็กำลังใช้อยู่ไม่เคยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันยังไม่ได้วะไม่ เรามีเรามีหน้าที่ปล่อยคลื่นความสุขมีหน้าที่ปล่อยความปรารถนาที่เราปรารถนา ในในในสิ่งที่เราปรารถนาออกไปให้กับจักรวาลทำตัวเองให้มีความสุขทำให้ตัวเองให้สอดคล้องอ่ะ แล้วรู้สึกไปเลยว่าเราได้รับมันเรียบร้อยแล้วแล้วระหว่างทางค่ะก็แค่มีความสุขนกไม่เคยขาดแคลนในความรู้สึกนกเลยนะในความรู้สึกคือนกอิ่มเต็มหมดแล้วค่ะนกได้ทุกอย่างแล้ว นอกนั้นเป็นเป็นหน้าที่ของจักรวาล นอกนั้นเป็นหน้าที่ของจักรวาลวิธีการเป็นเรื่องของจักรวาลนกมีวิธีคิดที่ยอดเยี่ยมค่ะนกมีหน้าที่คิดแล้วก็ปรารถนาอะไรก็สั่งจักรวาลวิธีการเป็นเรื่องของจักรวาลวิธีคิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการแค่ยี่สิบ วิธีคิดแปดสิบวิธีการแค่ยี่สิบเก็ตไหม วิธีการเป็นเรื่องของจักรวาลทำไมจักรวาลถึงทำงานให้นกอยู่ตลอดเวลาเพราะนกปล่อยคลื่นช่วยคนปล่อยคลื่นความเหลือเฟือปล่อยคลื่นความสุข ไม่สงสัยไม่ลังเล ปล่อยคลื่นสบายๆค่ะ เชื่อแบบนกเคยเข้าแคมป์ครูสิตาเนาะแคมป์มันมีมันมีฐานที่แบบว่าข้ามข้ามแม่น้ำมีขอนนะคะขอนข้ามแม่น้ำข้างล่างเป็นโคลน ถ้าคุณไม่เชื่อใจจักรวาลคุณจะข้ามขอนไม่ได้ไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เพราะข้างล่างเป็นน้ำเป็นขี้โคลนอะขี้โคลนลึกนะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อใจจักรวาลคุณจะสั่นคลอนแล้วคุณก็จะตกน้ำไป นกผ่านด่านนี้มาสองครั้งแล้วค่ะนะคะไม่ตกนกเชื่อใจจักรวาลว่า จักรวาลสนับสนุนฉันจักรวาลรักฉัน จักรวาลโอบอุ้มฉันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ปล่อยวางเลยค่ะเชื่อใจแล้วนกก็เดิน เดินข้ามข้ามขอนไม้อะไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไม่ตกน้ำค่ะไม่เปียกด้วย ซึ่งมันเกิดจากความเชื่อใจวางใจในจักรวาล นะคะในแคมป์มันมันสอนเยอะมากแล้วนกก็เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆค่ะ ความสำเร็จอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครมันขึ้นอยู่กับที่ตัวเราเมื่อเราพัฒนาตัวเองเรียนรู้พัฒนาตัวเองจนคู่ควรอะมันอยู่ที่เราอะ เออมันอยู่ที่เรา <laughs> แค่อย่าตกหลุมจักรวาลความสุขสำคัญอย่าอย่าทำให้ตัวเองนะคะต้องเครียด อย่าทำให้ตัวเองต้องสับสนงงคลื่นเลยค่ะแค่คุณมีความสุขเงินทองมากมายเหลือเฟือค่ะ อยู่ลอยอยู่กลางอากาศ เราอะรู้สึก รู้สึกเชื่อรู้สึก ถ้าคุณเชื่อ คุณปล่อยคลื่น คุณปรารถนาคุณปล่อยคลื่นและคุณต้องเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมคุณต้องเชื่อว่าจักรวาลให้คุณแน่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนกนะคะสมมติว่านกปรารถนาบ้านเดี่ยวใช่ไหมนกก็เห็นแต่บ้านเดี่ยวเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นและตอนนี้ก็ได้อยู่บ้านเดี่ยว และเวลาที่นกปล่อยขึ้นรถเบนซ์นะคะรถเบนซ์ที่นกปรารถนา นกก็จะเห็นรถเบนซ์เต็มไปหมดเลยนกก็จะตอกย้ำกับตัวเองว่าเฮ้ยนั่นไงจักรวาลส่งหลักฐานมาให้ฉันแหละฉันรับฉันรับรู้ได้แล้วฉันรับรู้แล้วค่ะจักรวาลนกขอบคุณนะคะที่จักรวาลส่งหลักฐานให้นก นกก็แค่ confirm แบบเนี้ยเลขจักรวาลแปดเก้านั่นไงจักรวาล confirm แปดเก้านั่นไงเจ็ดเจ็ดเจ็ดนั่นไงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เราก็มีหน้าที่อยู่บนโลกแห่งความสุขลูกของเราอะค่ะระหว่างวันระหว่างทางค่ะอย่าไปยุ่งลูกของคนอื่นเช่นอย่าไปนินทาเขาอย่าไปอิจฉาริษยาปล่อยให้จักรวาลทำงานให้เลยค่ะนกไม่เคยอิจฉาใครและนกก็ไม่เคยอยากได้ของของใครทุกอย่างล้วนแล้วเกิดจากการที่นกปล่อยขึ้นความเชื่อ ว่านกคู่ควรกับมันและจักรวาลก็ส่ง มาให้นกอยู่ตลอดเวลา จักรวาลจะส่งของขวัญให้นกทุกๆรูปแบบเลยค่ะการเงินการงานความรักความมั่งคั่งทุกๆอย่าง นะคะนี่แหละคือของขวัญจากจักรวาลนกมีความสุขมากนะขอบคุณกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดขอบคุณจริงๆค่ะที่เปลี่ยนชีวิตนกนะคะนกจึงรับใช้จักรวาล นั่งสมาธิขอบคุณจักรวาล นะคะและรับใช้ผู้คนนะคะขอบคุณครูสิตาครูเอย่านะคะที่แบ่งปันความรู้ให้กับผู้คนไปทั่วโลกทำให้นกตื่นรู้ถ้าก็แล้วก็เปลี่ยนชีวิตเราจริงๆขอบคุณสินค้าทุกชิ้นที่เปลี่ยนชีวิตเราค่ะขอบคุณโลกออนไลน์ขอบคุณผู้คนทั่วโลกที่มาสนับสนุนนกนะคะขอบคุณมากถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะแนะนำให้ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาและภาพยนตร์ The Secret และคลิปนิวรอนนะคะ search ใน Google มีหมดเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคุณนกเจ็ดแปดเก้า TikTok นะคะแล้วก็ YouTube ค่ะคุณนกสวยรวยแสนล้านนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมนั่งสมาธินั่งสมาธิคือการจูนจิตกับจักรวาลค่ะบุญน้อยเหนื่อยมากบุญมากเหนื่อยน้อยนั่งสมาธิจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วมากๆเลยนะคะเหมือนเหมือนกับขี่ยานวิเศษอะ <laughs> นี่คือความลับอันสุดยอดนะที่นกตั้งใจบรรจงสร้างบรรจงแบ่งปันให้กับผู้คนทั่วโลกนะคะใครที่ดูคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะขอบคุณช่อง YouTube ด้วยเพราะนกได้เอาคลิปลง YouTube ที่ ขอบคุณอะนะที่ YouTube สนับสนุนนกนะคะขอบคุณโลกออนไลน์ทุกช่องทางเลยจริงๆสำหรับวันนี้นกไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวยละชัดอเลิศอเลิศชีวิตก็เลยบรรเจิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ <laughs> สวยละชัดสวัสดีค่ะไปแล้ว